พี่น้องทุกๆท่านครับผม เจอกันคลิปนี้ที่สวนยางไร่ธัชชานนท์คือกับพี่น้องยังอยู่ในโหมดการฉีดพ่นบำรุง น้ำหมัก อี เอ็ม Super M สูตรครูเซบุญเสนาครับพี่น้องครับ นี่เป็นมือที่สามแล้วพี่น้องที่เขามาฉีดกันเนาะ สามวันผ่านไปครับโซนฟังละโน่นเถียงนู่นเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวฟังนี่เดี๋ยวสิ พี่น้องเบิ้ง ฟังนี่เพิ่งเป็นฟังที่ เพิ่งเปิดกันปี ปีที่แล้วครับ คลิปแตกลานกันอยู่ใน ยางม้วนนี่แหละครับต้นหนึ่ง <laughs> พี่น้องจะได้จัดการจัดแจงลากสายขึ้นไปข้างบนนู่นครับฉีดมาทางข้างบนตีนป้านนู่นครับคอนเนาะ ลากสายขึ้นไปครับพี่น้องครับ เอ่อสำหรับอุปกรณ์ที่เตรียมมาเมื่อนี้ก็ หลักๆก็มีถังถังน้ำนะครับถังน้ำพันลิตรหนึ่งใบสักกัด ถังละใบละสองลิตรสองใบครับ ปั๊มบิ๊ก สายสายฉีดแล้วก็ มากับน้องน้ำตาลครับผม น้ำตาลสายลุยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอนุญาต เตรียมอุปกรณ์ลากสายขึ้นไปด้านบนนู่นครับแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ รอสักครู่ครับ ฟังนี่เอออีกอย่างหนึ่งฟังนี่เพิ่งเพิ่งฉีดเป็นปีแรกครับพี่ เพิ่งฉีดเป็นปีแรกเนาะ สิ่งที่แตกต่างระหว่างการฉีดกับบ่ฉีดก็คือ อย่างที่เคยฉีดอ่ะฟังนู่นครับมันจะเป็นใบเขียวเข้มมากกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ฟังนี่ยังออกเขียวแต่ว่าบ่เหลือ <laughs> บ่เข้มแห้งเนาะ ออกซ้อนๆอยู่ครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับ ไปพี่น้องอุปกรณ์เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นไปฟ้าถัง ไปพี่น้องเดินตามสายไปนู่นครับ มันดังปื้อๆอยู่ครับ แล้ววิธีการฉีดก็ฉีดสูงๆแหละครับฉีดขึ้นบนกิ่งบนง่ามบนง่ามบนยังบนแล้วครับ ฉีดตามลำต้นแล้วก็ฉีดลงพื้นดินนะพี่น้องเนาะ เพื่อบำรุง บำรุงรากบำรุงใบบำรุงน้ำยางครับผมพี่น้อง บำรุงต้นยางเราบอกยังไง ไปครับ ใส่ถุงมือก่อนพี่น้อง พี่น้องสำหรับคลิปนี้กัน ลาไปแล้วกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ